วัสดีค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ตอนนี้ก็ ยายก็พาขับรถออกไปข้างนอกนะคะ ทุกท่านค่ะ เมื่อกี้ก็หิมะตก หิมะปนฝนนะคะ ทุกทุกท่าน หิมะปนฝนนะคะ รถคันนั้น รถบรรทุกอะไรไม่รู้เลย รถบรรทุกรถ รถบรรทุกรถนะคะ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง ให้เขามาก่อน ยายไปไม่ได้ หลบก็หลบไม่ได้ หลบเขาก็หลบไม่ได้ เมื่อกี้ตอนที่ยายเริ่มตั้งกล้องก็หิมะลงอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ไม่มีหิมะ เออ เอารถมา รถมา รถมา รู้สึกจะหยุดไหม หยุดจะจะหยุดหรือว่าจะไอ้นี้อีกยังไม่รู้เลย จะหยุดหรือว่าจะตกอีกยังไม่รู้เลย แต่ฝนก็ยังลงปล่อยๆอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ฝนก็ยังลงปล่อยๆอยู่ พาชมวิว พาชมวิวทิวทัศน์ ดอกไม้ยังไม่มีให้เห็นเลย ดอกไม้จ้ายังไม่มีให้เห็นเลยนะจ้า ตรงนี้ก็ช็อปนะคะตรงนี้ก็ช็อป เป็นทั้ง ที่ขายอาหารแล้วก็ช็อป ช็อปเล็กๆ มันจะขับเร็ว ขับช้าไม่ได้ มีรถตามหลังมา ตรงนี้เขากำลังจะเปิดทาง ขึ้นไปอีกอีกที่หนึ่งนะคะเขาเปิดทางจะทำทางใหม่ น่าจะมีวงเวียนนะตรงนี้ ทำใกล้จะเสร็จแล้วขุดมัวแต่ขุด ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มัวแต่ขุด ทางตรงนี้ก็จะเห็นประจำเนาะพยายขับรถผ่านทางนี้แล้วก็จะไปนู่น ไปร้านไทย ไปร้านไทยด้วยจ้าพี่น้องจ้า ไปร้านไทย เปิดแอร์สักนิดหนึ่ง เปิดแอร์ที่ประเทศไอซ์แลนด์มันไม่ใช่แอร์เนี่ยนะ มันจะเป็น ความร้อนถ้าบ้านเราเปิดแอร์ปุ๊บมันก็จะเปิดเป็นความ ความเย็นใช่ไหม ที่นี่เปิดปุ๊บก็จะเอาความร้อนจะเอาความเย็นก็ได้ถ้ามันเย็น ถ้ามันร้อนก็อยากปรับเป็นความเย็นก็ได้มันมีสองระบบ มีอยู่สองระบบนะคะ อาจจะไม่ชัดเด้อเพราะว่ามันกระจกมันก็เริ่มมัวแล้ว กระจกก็เริ่มมัวแล้วนะคะพี่น้องจ้า กระจกมันเริ่มมัวแล้ว มาสายนี้ จะมีแค่วงเวียนนะจ๊ะ สายนี้จะมีแค่วงเวียน เดี๋ยวจะจะมี ใต้อุโมงค์แล้วก็ขึ้นไป จะมีไฟแดงอยู่หน่อยนึง ยายอาจจะลงก่อนตกก่อนไฟแดง ขับรถไปทางลัด แม่ตอนเราไอ้นี่เมื่อกี้นี่ อ่าดัน หิมะลงตอนนี้หิมะหยุด เอ๊ะทำไมไม่มี อ่ารุ้งกินน้ำให้เราเห็นเมื่อวานนี้เห็นรุ้งกินน้ำจับภาพไม่ทันได้ลงรถพอเราจับภาพ อ่าภาพจางแล้วมีเมฆมาบังด้วย เวลาเราถ่ายอย่างนี้น่าจะโชคดีเนาะ ได้ภาพบรรยากาศ นี่การขับรถขับราคนที่ขับรถไวนะมันไม่ค่อยจอดหรอก ไม่ได้ดูว่าฝั่งนู้นจะมี นั่นเห็นไหมพอยายจะไปมันก็อ้อม จะอ้อมอีกไหม อืมตีไฟเลี้ยว โอ้คุณจะไปยังไง ให้ไปยังไงอะ ไอ้ บีบแตรไล่เราเลย บีบแตรไล่เราเลยเราก็รอ จะขับหนียังไง ที่ หัวโผล่มาเยอะแยะเลย หัวจะโผล่มาก่อน ก็วงเวียน วงเวียนก็วงเวียน คนจะตกฟ้าจะร้องคนก็เดินเห็นไหม คนก็เดิน ออกกำลังกาย วันนี้ยายไม่ได้ไปออกกำลังกายเลย ฝนตกทำธุระกำลังจะ ซื้อกับข้าวพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดตา พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของพ่อยาย เป็นวันเกิดตาฝรั่ง เนี่ยยายว่าจะมาถ่ายอยู่เนินเนี่ย วิวมันสวยดีนะ ขับรถผ่านไปเฉย วิวสวยดี น่าจะเป็นวันจันทร์นะเดินเดินออกมาถ่ายตรงนี้ ออกกำลังกายสิบเดี๋ยวมาเดินออก มาเดินถ่ายสักนิดหนึ่ง พาชมวิวนะคะทุกท่านขอ พาชมวิว วันอาทิตย์ ของประเทศไอซ์แลนด์เขาก็มีงาน เนี่ยวัดอยู่ข้างเนี่ย คนไทยไอซ์แลนด์เขาจะจัดงาน สงกรานต์ย้อนหลัง เพราะว่ามันไม่ตรงปกเนาะ พอดีพระอาจารย์ไม่อยู่ ก็เลยมาจัดย้อนหลัง ทำตอนไหนก็บุญเหมือนกันแหละ ทำตอนไหนก็ทำบุญเหมือนกัน ภาพน่าจะโยกเยกโยกเยกเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะถึงไฟแดงก็จะลงคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้ว ให้ดูพาดูพาชม ในตั้งสิบเอ็ดนาทีเลยบอก เยอะนะสิบเอ็ดนาทีแล้ว เริ่มมีแดด พอมีแดดแล้วก็ ไม่ได้เอา แว่นสายตาใส่เลย มันสะท้อนโอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง มีคู่ครองก็ขอให้มีแต่ความสุขค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยค่ะบ๊ายบาย